สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะวูดก็จะมาอธิบายเนาะวิธีการใช้ Chart Analysis หรือที่เราจะเห็นกันในโปรแกรมนะคะก็คือเป็นหน้าของกราฟนั่นเองนะคะในหัวข้อ Chart Analysis เนี่ยจะต้องเข้าใจว่าหัวข้อจะค่อนข้างมีเยอะมากๆนะคะเพราะว่าหน้ากราฟจะมีเครื่องมือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็มีการแบ่งมาสำหรับ 3 เครื่องมือแรกนะคะที่เราจะต้องใช้เนาะก็คือ1นะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ time frame 2 ก็คือชนิดของกราฟนะคะแล้วก็ 3 ก็คือการเปิดแล้วก็การย่อขยาย windows นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หน้าโปรแกรมกันเลยเนาะทุกครั้งนะคะที่เรามีการเข้าโปรแกรมจะต้องจำได้เสมอนะว่าเราจะต้องมีการดาวน์โหลดข้อมูลนะคะเป็นข้อมูลปัจจุบันอยู่ตลอดนะโดยการที่มากดที่ดาวเทียมตรงนี้นะคะที่เวลาที่เราเอาเมาส์ชี้จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดเนาะแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็มาเข้าหน้ากราฟนะคะซึ่งหน้ากราฟก็คือ Chart Analysis ที่เป็นรูปแท่งนะคะ3แท่งอยู่ตรงนี้เนาะก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะพอเราคลิกเข้ามาแล้วโอเคนี่คือหน้ากราฟนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะอธิบายหัวข้อแรกเนาะก็คือในเรื่องของ time frame นะคะสำหรับเรื่องของ time frame เราต้องเข้าใจก่อนว่า time frame ก็คือจะเป็นในเรื่องของกรอบเวลานะคะที่มีแท่งเทียนจำนวนมากประกอบกันเป็นกราฟให้เราเห็นนั่นเองนะคะ กรอบเวลาที่หมายถึงเนาะถ้าเกิดสมมุติเราดูในเรื่องของ time frame นะคะก็ถ้าเป็น daily หมายความว่ายังไงหมายถึงว่าแท่งเทียนหนึ่งอ่ะจะมีกรอบเท่ากับ1วันไปเรื่อยๆนะคะทุกแท่งจะเป็นในเรื่องของ1วันนะคะแล้วก็มีการเรียงกันจนเป็นกราฟให้เราสามารถเห็นแนวโน้มแบบนี้ได้นั่นเองนะคะสิ่งที่สำคัญของการดู time frame เนาะอันนี้นะคะเดี๋ยววูดขออธิบายก่อนว่าสำหรับเครื่องมือ time frame อยู่ตรงไหนในหน้าของ Chart Analysis ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเครื่องมือที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะมีหัวข้อก็คือจะเป็นตัว D นะคะถึงตัว C ตรงนี้ ซึ่งนะคะเหมือนในแถบเครื่องมือด้านซ้ายมือมันจะไม่ได้มีเครื่องมือแค่ชนิดเดียวเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะมีการคั่นนะคะด้วยเป็นขีดแบบนี้เนาะด้วยการเป็นขีดแบบนี้นะคะเช่นเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ตัว O เนี่ยจะมีขีดคั่นเห็นไหมคะแล้วก็มาถึงตัว D พอเราดูไปเรื่อยๆตัว C ก็จะมีขีดคั่นไปหา ORD เหมือนกันแปลว่านะคะเครื่องมือเป็นคนละชนิดกันเนาะเมื่อมันมีขีดคั่นนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับในเรื่องของ time frame ก็คือตั้งแต่ตัว D ถึงตัว C ตรงนี้นะคะปัจจุบันเนาะที่วูดมีการเปิดอยู่อันนี้ก็คือเป็น time frame daily นะคะ daily ก็คือแท่งเทียนหนึ่งจะเท่ากับ1วันนะคะพอเราคลิกที่ daily จะสังเกตได้เลยว่าจะเห็นว่าด้านบนนะคะจะมีตัวอักษรที่เป็นสีแดงเนาะแล้วก็เป็นพื้นหลังสีขาวเป็นตัว D หมายถึงว่าแท่งเทียนนะคะตอนนี้กราฟที่เราเปิดเป็น time frame เนี่ยก็คือเป็น daily อยู่นั่นเองนะคะ วิธีการอ่านข้อมูลนะคะ เมาส์เราจะเห็นเนาะมันจะมีเป็นเส้นแนวตั้งอยู่นะคะ ก็ให้เอาเส้นแนวตั้งไปวางบนข้อมูลที่เราจะอ่านข้อมูลของวันนั้นๆนะคะ อันนี้เป็น daily เนาะเพราะฉะนั้นจะเป็นวันนะคะ เหมือนวูดมีการชี้ที่แท่งเทียนอันนี้นะคะ ก็คือเป็นแท่งเทียนล่าสุดปัจจุบันที่สุดเนาะ อันนี้ก็คือเป็นวันที่ 11 เดือน 12 เดือน 2 นะคะ พูดผิดเนาะ วันที่ 11 เดือน 2 นะคะ วิธีการอ่านค่าข้อมูลก็คือการที่เราเอาเมาส์ไปวางนะคะ ที่แท่งเทียนตรงนั้น แล้วก็ดูข้อมูลนะคะ ที่จะอยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะคะ เหมือนตอนนี้เนาะวูดมีการเอาเมาส์ไปชี้ที่แท่งเทียนแท่งสุดท้ายนะคะ ที่เป็นแท่งเทียนสีแดงอยู่ เขาก็บอกเลยเห็นไหมคะว่าเดทคือวันที่ 11 เดือน 2 ปี 2021 อันนี้เราต้องเข้าใจนะคะว่าสำหรับเรื่องของวันที่เขาจะมีการเรียงแบบแปลกๆเนาะ จะไม่ได้เหมือนของประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยจะเรียงวันเดือนปีถูกไหม แต่ของเขาจะเรียงเป็นปีเดือนวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านจากหลังไปหน้าเนาะ ก็คือวันที่ 11 เดือน 2 ปี 2021 นะคะ ราคาเปิดของแท่งเทียนนะคะ ของวันที่ 11 เนี่ย ก็คือเปิดที่ 35.25 นะคะ High คือ 35.5 Low คือ 34.75 แล้วก็โค้ดคือ 35 เนาะ อันนี้ก็คือแท่งเทียน 1 วันนะคะ ก็ถ้าใครอยากมีเหมือนเข้าใจในเรื่องของแท่งเทียนเพิ่มเติมยังไงไปดูคลิปอื่นที่วูดอธิบายเกี่ยวกับแท่งเทียนเนาะ แล้วก็เวลาที่เราเอาเมาส์ชี้ค่ะ สังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นเส้นตรงที่เป็นแนวตั้งที่ผ่านข้อมูลทั้งแนว หมายถึงว่าข้อมูลจะเป็นของวันเดียวกันถูกไหมคะ เช่นอันนี้วูดกำลังดูของข้อมูลของแท่งสีแดงนี้อยู่ แปลว่าด้านล่างก็จะต้องเป็นข้อมูลอันนี้ที่เป็นของวันสีแดงนั้นถูกไหมคะ แล้วก็เรื่องของรายใหญ่ก็มาดูด้านล่างอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ใช้การดูในแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยน time frame เนาะ อันนี้เราดูเป็น daily อยู่นะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น week ก็คือกดที่ W ตรงนี้นะคะ weekly เนาะ ก็พอเราคลิกเข้าไปโอเคนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเหมือนกราฟจะแปลกๆลง แต่หุ้นวูดยังเปิดเป็นหุ้นตัวเดิมอยู่นะคะ ตอนนี้วูดกำลังเปิดหุ้นเป็นหุ้นกราฟอยู่นะคะ สังเกตได้เลยว่ากราฟใน time frame daily เราจะเห็นเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่พอเราเปลี่ยนเป็น week ก็คือ week ก็จะเปลี่ยนไปอีกในรูปแบบหนึ่งถูกไหมคะ ซึ่ง time frame week ก็คือเป็นรายสัปดาห์ แท่งเทียนหนึ่งจะเท่ากับ 1 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อมูลที่เราจะเห็นแต่ละแท่งจะเป็นรายสัปดาห์นั่นเองเนาะ เช่นอันนี้ก็คือสัปดาห์ที่ 11 เดือน 2 นะคะ พอวูดมีการเลื่อนไป วันที่ของก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ เหมือนเป็นแท่งสีแดงแทนและ อันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 2 เห็นไหมสังเกตได้เลยว่า ในเรื่องของแต่ละแท่งเทียนเขาจะกระโดดเป็นราย week เนี่ยค่ะ อันนี้คือวันที่ 29 เดือน 1 และพอขยับมาอีกเป็น 22 เดือน 1 เห็นไหมคะ มันไม่ได้เรียงเป็นวันวัน เหมือนถ้าเราไปดูเป็น daily นะคะ จะเห็นได้เลยว่าโอเค อันนี้คือวันที่ 11 เดือน 12 พอวูดเลื่อนไปของแท่งเทียนก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ เป็นวันที่ 10 เดือน 2 และ นะคะ ถัดมาก็ 9 เดือน 2 8 เดือน 2 เห็นไหมคะ ก็คือถ้าเราเปิดแต่คนละ time frame ก็คือการที่เราจะดูในเรื่องของเทรนนะคะ ก็จะเป็นคนละรูปแบบเนาะ บางทีเราจะอาจจะเห็นว่า day เป็นขาขึ้นอยู่ แต่ week ยังไม่ได้เป็นขาขึ้น ต้องรอให้ day มีการสะสมเป็นขาขึ้นให้มากกว่านี้จน week ก็เปลี่ยนตามประมาณนั้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ week ก็คือถือว่า 1 แท่งนะคะก็คือจะเท่ากับ1 week เนาะ1อาทิตย์นะคะ ถ้าเป็น monthly นะคะก็คือตอนนี้1แท่งจะเป็นรายเดือนนะคะ จะเป็นแต่ละ 1 เดือน เหมือนอันนี้นะคะ อ่านข้อมูลเป็นวันที่ที่เดิมเนาะวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งล่าสุดนะคะ จะเป็นวันที่ 11 เดือน 2 เห็นไหมคะสำหรับแท่งล่าสุดสีเขียว ทีนี้พอวุ้นเลื่อนมาเป็นแท่งสีแดงเห็นไหมคะ เป็นวันที่ 29 เดือน 1 และนะคะ พอเลื่อนกลับไปอีกนะคะ เป็นวันที่ 30 เดือน 12 และเห็นไหมคะ ก็คือมันจะไล่เป็นเดือนเลยนะ เมื่อกี้คือเดือน 2 เดือน 1 แล้วก็ข้ามไปปีที่แล้วเนาะ ก็คือเริ่มที่ 12 ใหม่นะคะ แล้วก็มา 11 10 9 นะคะ โอเค อันนี้ก็คือแต่ละแท่งเทียนก็คือจะเป็นเท่ากับ 1 มันนั่นเองนะคะ quarterly นะคะ ก็คือแท่งเทียนหนึ่งจะเท่ากับ 3 เดือนนะคะ เหมือนอันนี้ถ้าเราดูก็คือมันจะห่างกันเป็นราย 3 เดือนไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ละแท่งเทียนเนาะ แล้วก็ถ้า half year นะคะ ก็คือแท่งเทียนหนึ่งจะเท่ากับ 6 เดือนนะคะ ก็หรือครึ่งปีนั่นเองเนาะ แล้วก็ yearly ก็คือแท่งเทียนหนึ่งจะเท่ากับ 1 ปีนั่นเองนะคะ ส่วนสุดท้าย custom ก็คือเหมือนสามารถตั้งค่าเองได้อะแปลว่าปกติเราจะต้องไม่ได้กดมานะคะ เพราะว่า วูจะไม่แนะนำให้เรามีการตั้งค่าอะไรแล้วในเรื่องของ time frame เพราะว่า time frame อะค่ะมันเป็นเรื่องของหลักสากลอยู่แล้ว โดยปกติเราจะดูเป็นในเรื่องของ day week month quarterly half year year อยู่แล้วนะคะ จะไม่ได้ดูแบบแปลกๆ เช่นราย 2 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้ใช้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะคะ ตัว C custom ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เวลาที่เรามีการเล่นหุ้น นะคะ สิ่งที่สำคัญโดยปกติแล้วสำหรับ Homily เนาะเราจะเน้นย้ำให้ดูเป็น daily นะคะ เพราะสำหรับ daily ก็ถือว่าเป็นระยะกลางแล้วนะ เหมือนสมมุติว่าอันนี้ไม่สมมุติแหละ อ่ะถ้าเกิดวูดเปิดเป็นในเรื่องของ Bull and Bear มาเนาะ อันนี้ในเรื่องของ Indicator ก็ไปเรียนในเรื่อง Indicator อีกทีหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เป็นการสอนในเรื่อง Time Frame สังเกตดูนะคะ เหมือนสมมุติว่าอันเนี้ยเวลาที่เราซื้อหุ้นหรือซื้อขาย เราก็คือจะซื้อช่วงนี้ถูกไหมคะริบบิ้นแดงริบบิ้นเขียวก็คือเราไม่เข้า โอเค แดงก็คือซื้อ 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 ก็คือถ้าเราเล่นหุ้นเป็น time frame daily ค่ะ จะสังเกตได้เลยว่าเราจะลดช่วงเสียเวลาได้ค่อนข้างเยอะ เช่นช่วงที่เป็นริบบิ้นเขียวเราจะไม่ได้เข้านะคะริบบิ้นเขียวเราจะไม่ได้เข้าเนาะ แล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดเป็น week อะค่ะ บางทีเห็นไหมถ้าเราดูมาเป็น week อะกลายเป็นทำไมช่วงถือมันดูนานกว่าเห็นไหมคะ เพราะว่าริบบิ้นแดงเขาเกิดค่อนข้างนาน เราต้องเข้าใจว่าบางทีเราเห็นใน daily อะในช่วงที่เขาย่อเป็นริบบิ้นเขียวอะค่ะ พอเรามาดูเป็น week มันอาจจะเป็นแท่งที่มีการย่อแรงๆ แต่แนวรับระยะกลางของริบบิ้นแดงยังรับอยู่ก็เลยต้องถือต่อไปเรื่อยๆค่ะ การเสียเวลาก็จะมากขึ้น แต่ว่าก็ดูสำหรับตัวเราด้วยเนาะ สมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนไม่ได้สามารถที่จะต้องมานั่งโฟกัสทุกวันนะคะ เหมือนถ้า Daily เราต้องเข้าใจว่าในการเปิดโปรแกรม Homily เราต้องเปิดดูทุกวันเนาะ ติดตามสถานการณ์ทุกวันว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง สมมุติว่าเราเข้าตรงนี้โอเค เราก็ถือไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ จนมันมีการย่ออะสมมติหลุดแนวรับแล้วมีการแบ่งขาย หรือตอนที่ริบบิ้นเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงแล้วโอเค เราขายหมด อันนี้ก็คือเราต้องตามทุกวัน และในการตามเราไม่ได้จำเป็นต้องซื้อขายทุกวันนะ แต่แค่พอเห็นจุดที่สมมติว่าเป็นสัญญาณให้เราขายแล้ว เราก็คือไปขายในสตรีมมิ่งถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นในราย week โอเค การติดตามของเราไม่ได้จำเป็นต้องเปิดกราฟทุกวัน เพราะเรามีการรู้อยู่แล้วว่าสำหรับแท่งเทียนหนึ่งอะค่ะ มันคือเท่ากับ1อาทิตย์ เราก็คืออาจจะ mark ตัวเองว่า โอเค ทุกวันศุกร์เรามาเปิดดู แล้วก็แท่งเทียนเป็นยังไงบ้างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนเนี่ยถ้าทุกวันศุกร์เราเปิดดูมันก็จะย่นเวลาในการเราติดตามหุ้นถูกไหมคะ ตอนนี้ก็คือทุกวันเราถือไปได้เรื่อยๆ จนเรามาเจอวันศุกร์เนี้ย โอเค อันนี้ควรขายได้แหละ ก็คือขาย เท่านั้นเองอะค่ะ คือลองดูว่าตัวเองเหมาะกับการเล่นหุ้นแบบไหน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสมมติว่าเรามีการเล่นหุ้นเนาะ มันก็จะมีหุ้นหลายกลุ่มถูกไหมคะ มีทั้งเซ็ต50เซ็ต100แล้วก็อื่นๆ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องลองพิจารณาตัวเองนะว่าเหมือนถ้าเกิดเราเล่นในหุ้นที่เป็นเซ็ต50หรือเซ็ต100อะค่ะ การที่ดูแนวโน้มระยะยาวอาจจะไม่ได้จำเป็น เพราะว่าหุ้นตัวนั้นอะพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วถูกไหมคะ เขาเลยโดนคัดเลือกมาอยู่ในเซ็ต50หรือเซ็ต100อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นพวกหุ้นที่เราไม่ค่อยรู้จัก หรืออาจจะเป็นหุ้นปั่นนะคะ ก็ทางนี้ทางนั้นยังไงแล้วเราควรที่จะดู time frame year ด้วยนะคะ เพื่อประกอบเพื่อจะได้รู้ว่าโอเคสำหรับหุ้นตัวเนี้ยที่ตั้งแต่เข้าตลาดมาเป็นแนวโน้มแบบไหน เหมือนอันนี้ถ้าเราเปิดเป็นกราฟเห็นไหมคะกราฟมันขึ้นทางชีวิตอยู่แล้วเพราะมันเป็นหุ้นที่พื้นฐานค่อนข้างดี แต่ถ้าเราไปดูเป็นตัวอื่น เช่น ถ้าสมมติไปดูอาม่าดูนะคะสำหรับอาม่าเนาะสังเกตได้เลยว่าถ้าดูเป็นกราฟ year เห็นไหมคะ ตั้งแต่เข้าตลาดมาแท่งเทียนอยู่ด้านบนนะ ถ้าเรามาดูเป็นราคาเปิดนะคะ ของแท่งเทียนปีแรกที่เขาเข้ามาตอน 2016 อะ ราคาเปิดเขาคือ 15.9 ไปปิดที่ 21.7 ในปีนั้น แต่ดูปีล่าสุดสิ ปีล่าสุดคือเปิดที่ 5 บาท และปิดที่ประมาณ 5.3 เห็นไหมคะ คือเนี่ยพอเราจะเล่นหุ้นที่มันเป็นตัวเล็กๆ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมาดูเยียก่อน เพื่อที่จะได้วางแผนถูกในการเล่นหุ้นนะคะ เหมือนถ้าเป็นอาม่าก็คือวูจะไม่แนะนำให้เล่น week ด้วยซ้ำเนาะ ต้องเล่นเป็น day มากกว่า ต้องติดตามต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะเขาเป็นหุ้นที่ไม่ได้มีพื้นฐานดีแล้วกลายเป็นว่าตั้งแต่ที่เขาเปิดตลาดมาค่ะ เขาเป็นขาลงมาตลอดเลยนะ แล้วเราลองคิดดูว่าสมมติว่าเราเลือกเล่นเป็น half year เงี้ย การได้กำไรของเรามันจะค่อนข้างยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่นหุ้นที่เป็นตัวเล็กๆ ที่เราไม่รู้จักหรือว่าพื้นฐานไม่ค่อยดีเนาะ ต้องเปิดกราฟ year มาดูประกอบเพื่อที่จะได้วางแผนถูกว่าโอเคสำหรับหุ้นตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราอยากเข้าเอามาแต่เราอยากเข้าเป็น year ก็ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ เนี่ยลองดูดิ ถือมาทุกปีคือลงมาเรื่อยๆเลย หรือถ้าเกิดว่าอยากเล่นเป็น ในเรื่องของ quarterly เห็นไหมคะ quarterly ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาก็ลงมาเรื่อยๆเหมือนกัน เห็นไหมคะ หรือถ้าเล่นเป็น week เป็น week อาจจะได้บ้าง แต่เราก็จะเห็นนะว่าการถือค่อนข้างเสียเวลา เช่นเราถือตั้งแต่ week เนี่ยจนถึง week เนี่ย สรุปว่าเรา นึกออกไหมคะ มันดูเสียเวลา เพราะฉะนั้นก็จะให้เล่นเป็นกราฟ year กราฟ day มากกว่าพูดผิดนะคะ ก็คือโอเค เข้าแล้วก็มาขายตรงช่วงนี้เนาะ ในแต่ละครั้งที่เขามีการลากเห็นไหมคะ เหมือนช่วงนี้ก็คือขายทำกำไร พอริบบิ้นเขียวก็เลิกยุ่ง พอแดงใหม่ก็เข้าเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการเลือก time frame ในการเล่นหุ้นเนาะหนึ่งก็คือดูสไตล์การเล่นของเราก่อนว่า เราเป็นคนที่ว่างหรือไม่ว่างประมาณไหน ถ้าดู time frame year พูดผิดนะคะ ถ้าดู time frame daily นะคะ แปลว่าเราก็จะต้องสามารถติดตามในเรื่องของโปรแกรม Homily ได้ทุกวันเนาะ แต่ถ้าโอเคไม่ค่อยว่างก็ไปเล่นตาม time frame week ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเล่นเป็น time frame month เลยก็ได้เหมือนกัน แต่ในการเล่นเนาะก็คือเราต้องดูก่อนว่าชนิดของหุ้นที่เราเล่นเป็นประเภทไหนนะคะ ประเภทที่พื้นฐานดีอยู่แล้ว หรือว่าประเภทหุ้นปั่นเนาะ ถ้าหุ้นปั่นยังไงก็ต้องใช้ daily เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ time frame ทีนี้นะคะ หัวข้อถัดมาที่เราจะมาคุยกันก็คือในเรื่องของชนิดของกราฟเนาะนะคะ ในเรื่องของชนิดของกราฟนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่อยู่ด้านซ้ายเหมือนกัน อยู่ด้านล่างของเรื่องของ time frame นะคะ จะมี ordinary นะคะ ตรงนี้แล้วก็มี BAR FAR นะคะ โดยปกติอันนี้เดี๋ยววูดขอเปิดเปลี่ยนกลับไปเป็นหุ้นกัฟก่อนสำหรับหุ้นกัฟนะคะทำไมถึงใช้หุ้นกัฟเพราะว่าเขาเคยมีประวัติการแตกพาที่ค่อนข้างชัดเจนวูดไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครได้ติดตามไหมเนาะแต่ว่าสำหรับกัฟนะคะ เมื่อปีที่แล้วก่อนเดือนเมษา ราคาของหุ้นกัลฟ์จะเป็นหุ้นที่ราคา100กว่าบาทมาโดยตลอดนะคะ แต่สำหรับปัจจุบันก็คือเขาได้มีการแตกพาเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเรื่องการแตกพายังไงแล้วเดี๋ยววุฒิจะมีการอัดคลิปเพื่ออธิบายเรื่องแตกพาไปเลยเนาะ แต่อันนี้ก็คือให้เราเข้าใจชนิดของกราฟก่อนนะคะ สมมุติว่านี้ไม่ใช่สมมุติทำไมวูชอบพูดว่าสมมุติก็คือเนี่ยตอนที่เราเปิดกราฟตอนนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าก็คือเป็นกราฟที่เห็นแท่งเทียนเนาะเยอะมากๆนะคะ อันนี้คือ time frame daily ถ้าสมมุติว่า วูดมีการนะคะ เปลี่ยนชนิดของกราฟเป็น ordinary คำว่า ordinary นะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น original อะถ้าราคาเขาเคยอยู่ตรงไหนในสตรีมมิ่งเขาก็จะโชว์แบบนั้นเลยนะคะ สังเกตนะก็คือวูดมีการเปลี่ยนนะคะ เหมือนโดยปกติเวลาเราเปิดโปรแกรมเข้ามา เขาจะตั้งเป็น FAR อยู่แล้วนะคะ forward answer right แต่ตอนนี้วูดจะเปลี่ยนเป็น ordinary ก่อนนะคะ สังเกตในเรื่องแท่งเทียนตรงนี้เนาะที่เป็นกราฟสวยๆที่ค่อนข้างติดๆกันไปเรื่อยๆ พอเปิดเป็น ordinary ปุ๊บเห็นไหมคะ เขามีการแยกชั้นของกราฟค่อนข้างชัดเจน หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าหุ้นที่มีประวัติ เช่นมีการแตกพา การเพิ่มพา การปันผลนะคะ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ราคาของหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเหมือนสำหรับกัฟนะคะ ก็คือเขามีการแตกพาเกิดขึ้นเนาะ แต่ก่อนนะคะ ในก่อนที่เขาจะแตกพาเนี่ย ราคาของเขาจะอยู่ประมาณ100กว่าบาท ซึ่งอันนี้ก็คือดูได้จากเห็นไหมคะ ด้านบนตรงนี้นะ วูดเอาเมาส์ไปชี้ตรงแท่งเทียนที่เป็นกราฟโซนด้านบนถูกไหมคะ ในช่วงนี้เห็นไหมว่าราคาก็คือจะอยู่ในประมาณราคา100กว่าบาทนะคะ ตั้งแต่150กว่าบาท เห็นป่ะราคาเปิดคือ154 ปิดที่162 อันนี้คือราคาแต่ก่อนที่เขามีการแตกพา แต่หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขามีการแตกพามาเห็นไหมคะ เราจะเห็นกราฟมาอยู่ด้านล่างในโซนตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือราคาหลังแตกพาไปแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยพอวุฒเอาเมาส์ชี้เห็นไหมคะ เหมือนตรงนี้ เราดูที่ Open High Low Close เหมือนเดิมนะ เหมือนพอวุฒเอาเมาส์ชี้ที่แท่งเทียนเห็นไหมคะ ราคาเปิดกลับมาเหลือที่ 35 บาทแล้วเห็นไหมคะ พอเลื่อนมานี่ก็คือ 30 กว่าบาทมาโดยตลอดนะคะ ในการที่เราเปิดกราฟชนิด ordinary จะทำให้เรารู้ว่าโอเค อย่างน้อยเขาอาจจะมีประวัติอะไรสักอย่างอะแต่ในโปรแกรมอาจจะไม่ได้บอกนะคะว่ามีการแตกพาหรือมีการอะไร แต่แค่เราจะต้องรู้เฉยๆว่าโอเคสำหรับกราฟมันไม่ใช่เรื่องเก่าที่โอเคเขาเคยราคา100กว่าบาทแล้วมาเปลี่ยนเป็น 35 หรือ 39 บาทเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากอยู่ดีๆ หุ้นไหลลงมา100กว่าจุดนะ แต่มันเป็นการที่เขามีการแตกพาเกิดขึ้นนะคะ แปลว่าถ้าเราเปิด ordinary คือเราจะรู้แหละว่ามีประวัติอะไรสักอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะไม่สามารถดูแนวโน้มได้ เช่นถ้าเกิดว่าวูดอยากจะรู้ว่าสรุปแล้วว่าหุ้นตัวนี้หลังจากแตกพามันขึ้นหรือมันลง เราจะใช้เช็คไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าราคามันห่างชั้นกันชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนกราฟนะคะเป็น BAR ตรงนี้หรือ FAR ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น FAR ตรงนี้นะคะ ก็คือ forward answer right เขาจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นปัจจุบัน หมายถึงยังไงนะคะ การเปลี่ยนให้เป็นปัจจุบัน สมมติวูดเอาเมาส์ไปชี้นะคะ ในวันที่ก่อนที่เป็นของ ก่อนเดือนเมษาเนี่ย สังเกตได้เลยว่าราคาก็ลงมาเหลือ 30 กว่าบาทหมดแล้วเห็นไหมคะ แปลว่ายังไง แปลว่าถ้าเราใช้เป็น FAR ค่ะ เขาจะทำให้เราสามารถดูแนวโน้มได้ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะมีเรื่องการแตกพาปันผลอะไรมาหรือเปล่า เพราะเขาได้ทำให้ราคาทุกอย่างเป็นเรื่องของปัจจุบันหมด ก่อนเดือน 4 ที่จริงๆแล้วเราจะต้องเห็นว่าไม่ใช่ราคาที่ได้แตกพาแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนเป็นแตกพาให้แล้วเพื่อให้เราดูแนวโน้มได้นะคะเมื่อนี้เราก็สังเกตได้เลยว่าโอเค ก่อนแตกพาคือมีการย่อลงมา แต่พอมีการแตกพาช่วงเดือน4ก็คือมีการขึ้นเนาะ มีการขึ้น แล้วก็มีการไซด์เวย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนาะ เหมือนพอดู FAR แต่ก็จะเหมือน FAR เราจะดูเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับบางคนอ่ะ เขาจะมีเหมือนสมมุติว่าพี่ลองนึกถึงตัวเองว่า พี่เคยเล่นกราฟในราคา100กว่าบาทอะ150กว่าบาท แล้วทีเนี้ยมันแตกพามาแล้ว แต่พี่อาจจะรู้สึกว่าอยากรู้จังเลยว่าสรุปว่าแตกพามาแล้วอะ ราคาปัจจุบันอะถ้าเทียบกับแต่ก่อนมันคือเท่าไหร่อะค่ะ ก็ให้มาใช้เป็น BAR ตรงนี้ backward answer right นะคะ ตัว BAR ตรงนี้เนาะ ทีนี้พอกดมาสังเกตได้เลยว่าพอเราเอาเมาส์มาชี้ที่แท่งเทียนนะคะ ราคาจะกลายเป็น100กว่าบาทแทบตลอดเลย เพราะเขาได้เปลี่ยน จากที่ปกติถ้าเราเปิดเป็น FAR เขาจะเปลี่ยนให้ทุกอย่างเป็นปัจจุบันถูกไหมคะ แต่ BAR เขาจะเปลี่ยนให้เป็นอดีต เพราะฉะนั้นราคาที่เราจะเห็นก็คือเป็นมูลค่าเก่าของเขา เช่นโอเคสำหรับกราฟก็คือแต่ก่อนที่100กว่าบาทเนี่ยค่ะ170 กว่าบาท แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เคยพีคมา เป็นเกือบเป็น200 บาทก็มีนะคะกราฟเคยแตะ200ด้วยนะ ถ้าเทียบกับราคาเก่า แล้วก็มีการเห็นไหมคะไหลขึ้นไหลลงเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็คือเป็นชนิดของกราฟ 3 ชนิดเนาะ ให้เราใช้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะใช้ forward answer right เป็นหลักอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราจะดูเป็นเรื่องของปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ให้ทางโปรแกรมเมอร์มีการคำนวณให้เราเพื่อให้เราดูแนวโน้มของหุ้นตัวนั้นได้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากไปดูเหมือนเป็นในเรื่องของราคาแบบเก่าหรือว่าในเรื่องของราคาที่เป็น ordinary เลยเนี่ย ก็คือสามารถไปกดที่ชนิดของกราฟได้นะคะ ทีนี้นะคะสำหรับชนิดของกราฟก็จะมีเท่านี้เลย แล้วก็ถัดมานะคะ เราจะมาดูหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้เนาะ ก็คือการเปิดนะคะ แล้วก็ย่อขยาย windows นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับการเปิดแล้วก็การย่อขยาย Windows นะคะเหมือนโดยปกติเมื่อกี้เราวูดมีการเปลี่ยนจาก Windows 1 มาเป็น Windows 3 นะคะ วิธีการเปลี่ยนยังไงนะคะพูดผิดบ่อยจังวิธีการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนยังไงก็คือนะคะเราจะเห็นเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีคำว่า Windows 1 Windows 2 Windows 3 แล้วก็ Windows 6ก็คือหมายถึงว่าเราจะเปิด Windows กี่ Windows นั่นเองนะคะเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดเป็น Windows 3 ก็คือเราจะเห็นช่องเป็น 3 ช่องแบบนี้นะคะเปิด 3 Windows แต่ในเรื่องของการตั้ง Indicator ก็เดี๋ยวไปเรียนในคลิปถัดไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากดู 3 Windows เราอยากดูให้มันใหญ่ขึ้นนะคะก็คือมากดเป็น Windows 2 หรือถ้าอยากจะดูในหน้าของเป็นเรื่องของแท่งเทียนอย่างเดียวก็มาเปิดที่ Windows 1 นั่นเองนะคะหรือถ้าอยากดูเทียบกัน 6 Windows ก็คือกดที่ 6 Windows เนาะต้องเข้าใจว่าสำหรับโปรแกรม Homily นะคะจะดูได้สูงสุดแค่ 6 Windows เท่านั้นแล้วก็สำหรับในเรื่องของ Indicator ที่ควรเอาไปวางในช่องไหนค่ะ ยังไงแล้วช่องแรกควรเป็นช่องที่มีแท่งเทียนอยู่เนาะเพราะเขาจะเป็นช่องที่กว้างและเราสามารถขยายเป็น Windows 1 ได้นะคะจะทำให้เราสามารถดูในเรื่องของเทรนแล้วก็แนวรับแนวต้านได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะส่วน Windows 2 กับ Windows 3 ก็คือเอาตัวที่เราน่าจะได้เปิดบ่อยเพื่อที่จะมาเทียบกันได้แล้วดูง่ายๆค่ะเช่นถ้าสำหรับตัววูดเองโอเควูดจะดูในเรื่องของ DE บ่อยแล้วก็ในเรื่องของ MCD บ่อยเพราะฉะนั้นมันจะเป็น Windows 2 กับ 3 ของ Wood เนาะแล้วก็ในเรื่องของ Windows 6 ก็เอาตัวอื่นๆที่เราคิดว่าโอเคบางทีเราจะเอาในใช้ในการ พิจารณาประกอบนะคะก็มาใส่ใน 3 Windows หลังเท่านั้นเองนะคะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเนาะการเปลี่ยน Windows ก็คือเครื่องมือจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะคะจะมีให้เราคำว่า Windows 2 Windows 3 นะคะแล้วก็ 6 นั่นเองเนาะ1 2 3 6 นะคะ โอเคทีนี้การย่อขยาย Windows นะคะเมื่อกี้เราอยู่กันที่แถบเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างซ้ายถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพอเราจะย่อขยายเราต้องมาดูตรงเครื่องหมายบวกลบตรงนี้นะคะเห็นไหมที่จะอยู่ในด้านล่างเหมือนกันแต่จะอยู่ขวามือหน่อยนะคะจะมีเครื่องหมายบวกกับลบตรงนี้นะคะพอเรากดบวกแน่นอนมันจะเป็นการขยายนะคะทุก Windows เลยสมมติว่าเปิดมา 6 Windows ก็จะมีการขยายในสเกลที่เท่ากันนะคะใน Windows นั้นหรือถ้าสมมติว่ากดลบโอเคก็จะเป็นการย่อนั่นเองนะคะ ซึ่งการย่อขยายอันนี้สามารถใช้คีย์ลัดได้ด้วยนะคะสำหรับคีย์ลัดก็จะอยู่ที่แป้นพิมพ์ นะคะ จะอยู่ที่ F11 กับ F12 นะคะ F11 คือการย่อเนี่ย อันนี้คือวูดกำลังกดที่แป้นพิมพ์นะคะ F12 คือการขยายเนาะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสมมติว่าบางคนอาจจะกด F11 แล้วก็กด F12 แล้วมันไม่ย่อขยายนะคะ ให้เรานะคะกดในอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นคอมของใครของมันนะคะ บางคนก็คือกดแค่ F11 กับ F12 คือเลื่อนได้แหละ แต่บางคนก็ไม่ได้ ให้มาดูนะคะ ปุ่มที่จะอยู่ด้าน ซ้ายอ่ะด้านซ้ายมือล่างนะคะ ซ้ายมือล่างมันจะมีปุ่ม Control เนาะที่อยู่ล่างแล้วก็อยู่ซ้ายสุด แต่จะมีปุ่มข้างๆ Control ที่ชื่อว่า FN นะคะ ฟังก์ชันเนาะ ก็คือ FN ตรงนั้นนะคะ ให้เรากด FN ค้างนะคะ พร้อมกับปุ่ม F11 แล้วก็ลองกดดูนะคะ อันนี้คือกดพร้อมกันเนาะ FN พร้อมกับ F11 นะคะ ก็จะย่อขยายได้เนาะ FN คู่กับ F11 จะเป็นการย่อนะคะ FN คู่กับ F12 จะเป็นการขยายเนาะ ก็ให้ลองกดดูนะคะ ก็คือใช้ได้ 2 วิธีเนาะสำหรับแป้นพิมพ์ บางคนคือกดแล้วได้เลยก็คือ F11 กับ F12 แต่บางคนกดแล้วอาจจะเป็นการย่อขยาย เป็นการเหมือนเปิดแสงปิดแสงคอมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้กด FN ประกอบด้วยเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเวลาเราดูเนี่ย อันนี้จะสังเกตได้เลยว่าเราจะเห็นข้อมูลถึงแค่วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 29 เดือน 12 ถูกไหมคะ สมมุติว่าเราอยากดูข้อมูลที่อดีตกว่านั้นน่ะ คือเราอาจจะย่อก็ได้ แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะเห็นในสเกลที่เท่านี้ แต่ว่าเลื่อนถัดไป วิธีการนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มที่อยู่ข้างๆเครื่องมือย่อขยายเลยเนาะ บวกลบ ก็จะเป็นลูกศรอยู่ตรงนี้นะคะ วิธีการก็คือสามารถคลิกได้เลยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีการเลื่อนไปอดีตเรื่อยๆ ซึ่งสำหรับหุ้นทุกตัวเราสามารถเลื่อนไปอดีตจนได้จนถึงวันที่เขาเข้าตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเลื่อนมาปัจจุบันอีกทีนึงก็คือมากดลูกศรขวามือแทนนะคะ เขาก็จะเลื่อนเป็นปัจจุบันนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะในการดูเราสามารถเลื่อนเป็นแถบสี่เหลี่ยมตรงนี้แทนก็ได้นะคะ เพราะสี่เหลี่ยมมันจะเลื่อนได้เร็วกว่า แต่ถ้าเรานั่งคลิกเครื่องหมายบวกมันจะช้ากว่าไงคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ใครถนัดเนาะว่าจะใช้เป็นแบบไหนนะคะ ได้ทั้งสองแบบ ทีนี้นะคะก็ นอกจากที่จะใช้ในเรื่องของเหมือนการเลื่อนไป อดีตกลับมาปัจจุบันเนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้ในคอมแล้วเนี่ย หมายถึงว่าใช้เมาส์ค่ะ ก็สามารถใช้ได้ในแป้นพิมพ์เหมือนกันนะคะ ตรงแป้นพิมพ์อ่ะมันจะมีเครื่องหมายค่ะ ที่มันจะเป็นเครื่องหมายซ้ายขวาขึ้นลงถูกไหม ที่จะเป็นลูกศรอยู่ตรงประมาณแถบขวามือ ใกล้ๆที่มันเป็นแถบตัวเลขนะคะ ก็สามารถกดขวากับซ้ายได้เลย เหมือนอันนี้ถ้าวูดกดซ้ายนะคะ สังเกตได้เลยว่าวูดกดซ้ายโอเคนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนไปด้านหลังเรื่อยๆเนาะย้อนไปอดีตเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการกดขวานะคะ โอเค ก็จะเลื่อนไปปัจจุบันเรื่อยๆเหมือนกัน นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ ใช้ในเรื่องของ Chart Analysis 3 หัวข้อแรกเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามในคลิปถัดไปอีกนะคะ เพราะว่าในเครื่องมือในหน้ากราฟจะมีค่อนข้างเยอะเลยเนาะ วูดก็เลยแบ่งเป็น part ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ